เอาละครับทุกคนในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลองตั้งข้อสังเกตการใช้งาน Loop นะครับ เริ่มต้นผมคลิกไปที่ variable ขอเป็น generate random number เหมือนเดิมครับ 0 ถึง 100 แล้วก็อะไรครับ multiple นะครับ how many number ก็ 10 แล้วก็ random number เติม s คลิกปุ่ม save เลยครับ หลังจากนั้นผมไปที่ data table แล้วก็ create a new data table ปล่อยลงไปตรงนี้ ขอเป็น edit แล้วก็คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์เดียว delete column สมมุติสถานการณ์ตอนนี้ก็คือผมต้องการ random number ที่สุ่มมาเนี่ย ใส่เข้าไปใน data table นี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมผมคลิกเลือก select variable แล้วก็ random แล้ว select แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม save และลอง save ทุกคนคิดว่าโอเคไหมครับ ตัวเลขที่สุ่มใส่เข้าไปในตารางได้หรือยังผมรัน 1 2 3 ไปดูผลลัพธ์กันครับ นี่คือรายการตัวเลขที่สุ่มมาได้ทั้งหมด 10 รายการถูกต้องไหมแล้วไปดูใน Data Table 1 2 3 มาแล้วครับ แต่โผล่ในช่องเดียว แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการให้เขาโผล่ครั้งละ 1 row 1 row 1 ตัวเลข 1 row 1 ตัวเลข 1 row ไปเรื่อยๆล่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร นั่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่า for each ทุกคนครับ ก่อนที่จะไป for each ผมขอ insert row ไว้ก่อนเนาะ แล้วผมขอเซฟไว้ก่อนนี่ครับ ปิดตรงนี้ไปก่อนก็ได้ทุกคน แล้วไปที่ไหนครับ ไปที่ loop ขอเป็น for each เห็นไหมรายการแต่ละรายการมาเลย for each ทุกคน หลังจากนั้นตรงนี้ผมก็เลือกไปเลยได้เลยครับ ผมก็เลือกเป็นคำว่า random number เติม s แล้วก็ select เข้าไป ครั้งละ 1 รายการเห็นไหมเซฟปุ๊บ หลังจากนั้น insert row into data table ผมก็น่าจะใส่เข้าไปในตรงนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป หลังจากนั้น data table ของเราชื่อว่าอะไรครับทุกคนครับ นี่ครับ data table ต่อไปครับ location end of data table new value ทุกคนตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า new value ก็คือหมายถึงอะไรครับ นี่ครับ current item นั่นเองใส่เข้าไปได้เลย ผมคลิกปั๊บ current item select save ปั๊บ จบข่าว แล้วผมลองรัน 1 2 3 สังเกตดูผลลัพธ์ครับ นี่คือวนลูปครั้งละ 1 รายการ for each เข้ามาช่วย work ที่สุดเร็วที่สุด แล้วทุกคนครับ ผมลองดับเบิลคลิกไปดูที่ data table ครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะอัตโนมัติตามนั้นแล้วครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการลบอะไรครับ บรรทัดแรกผมก็ close ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ไปที่ไหนครับ variable และผมก็ไปที่คำว่า delete row เห็นไหมปล่อยเข้าไปข้างใต้ end เลยทุกคน แล้วก็ data table หมายถึงอะไรครับ นี่ครับ data table แล้วก็อะไรครับ row ที่เท่าไหร่ทุกคนครับ row ที่ 0 ลำดับที่ 0 ใน data table นั่นคือความหมายแล้ว save หลังจากนั้นผมขอรันอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 นั่นคือผลลัพธ์ไปดูสิครับดับเบิลคลิกปุ๊บเรียบร้อยทุกคนครับ step ต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการตัวเลขลำดับด้วยล่ะ ผมดับเบิลคลิกเข้ามาตรงนี้ ผมก็ edit ตรงนี้ผมก็น่าจะเคลียร์ไปก่อนหรือว่า delete ออกไปได้ไหมคลิกขวาดูสิ clear content เห็นไหมครับทุกคนแล้วผมบวกตรงนี้เข้ามาผมขอใส่ตรงนี้เป็นคำว่า no แล้วกันก็คือลำดับที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ และตรงนี้ก็คือตัวเลขก็คืออะไรครับ ผมขอใส่เป็นคำว่า value แล้วกัน ครั้งละ 1 value ครั้งละ 1 item แล้วผมเซฟปั๊บ หลังจากนั้นผมก็เซฟ ทุกคนคิดว่าผมต้องปรับตรงไหนอีกไหมครับ เยี่ยมมาก insert row in DataTable แล้วลำดับที่มาจากไหนทุกคนครับ ถ้าผมต้องการลำดับที่ด้วยก็คือ loop index ผมก็ต้องไปเพิ่มเติมตัวแปร set value เข้ามาแบบนี้ใช่ไหม set variable ทุกคนครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อตัวแปรหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ก็แล้วแต่ครับ ผมคลิกเข้าไปตรงนี้ และผมใส่เป็นเลข 1 ถูกต้องไหมครับ เริ่มต้นที่ 1 แล้วเพิ่มค่าครั้งละ 1 ถูกต้องไหม ผมก็ไปที่ increase ตรงนี้ก่อน end ตรงนี้ครับ ผมก็ไปเลือกว่าอะไรครับ เป็นตัวแปร new var แล้วก็ select และตรงนี้ก็คือเพิ่มค่าครั้งละ 1 save เข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้น insert row into DataTable ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ถ้าเกิดว่าข้อมูล 1 คอลัมน์ก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลย แต่ถ้ามากกว่า 1 คอลัมน์ปุ๊บ ทุกคนต้องใส่เครื่องหมายนี้ครอบไว้แบบนี้ และผมต้องการเพิ่มเติมตัวแปรอะไรเข้ามาคลิกเลือกเลย นี่ครับ new var ก็คือ loop index ถูกต้องไหมครับ select ปุ๊บ แล้วที่เหลือก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ซ้ายสุดกับขวามือสุดก็พอ แล้วในแต่ละคอลัมน์ก็คั่นด้วยคอมมาแบบนี้ทุกคนครับ นี่คือวิธีการมากกว่า 1 คอลัมน์ก็ต้องค่อยๆใส่เข้าไปแบบนี้ครับ เรียนรู้เลียนแบบได้เลย แล้วผมก็คลิกปุ่ม save ปั๊บ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ run ดูครับ 1 2 3 นี่ทุกคนครับไปดูผลงานกันสิเอาละเรียบร้อย ผมเปิด DataTable ขึ้นมาดูสิ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆ ตามนั้นครับ close ปุ๊บ นี่คือตั้งข้อสังเกตการใช้งานว่าทำไมต้อง for each ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม